ไปดูเรื่องของทางด้านของปปช.มีการชี้มูลความผิดอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือสสพรรคเพื่อไทยผิดจริยธรรมร้ายแรงกรณีถือครองที่ดินโดยที่ไม่มีคุณสมบัติค่ะเรื่องนี้เนี่ยนายนิวัติไชยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.แถลงว่าคณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดคดีฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงสองกรณีก็คือกรณีที่มีการกล่าวหานายสุภชัยโพสุเมื่อครั้งที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์แล้วก็สสนครพนมถือครองที่ดินแล้วก็เข้าไปทำประโยชน์ที่ดินนสสองหรือว่าใบจองในโครงการจัดที่ดินผืนใหญ่ป่าดงพะทายอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมสองร้อยยี่สิบไร่ค่ะทั้งที่ไม่มีคุณสมบัติจึงให้ส่งเรื่องศาลฎีกาวินิจฉัยต่อไปนอกจากนี้เนี่ยยังชี้มูลความผิดนายสุชาติพินโยสสพรรคเพื่อไทยถือครองแล้วก็ทำประโยชน์ที่ดินในเขตป่าไม้ถาวรป่าวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาด้วยแล้วก็ถือครองทำประโยชน์ที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินโดยมิชอบทั้งที่นายสุชาติไม่มีคุณสมบัติเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงแล้วก็ส่งศาลฎีกาวินิจฉัยเช่นเดียวกันค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ